น้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ ฟังเรื่องนี้ให้จบ แล้วคุณจะไม่โกรธใครอีกเลย เป็นคนคิดดี ทำดี พูดดี ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ในวันนี้ ขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ คนเราทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้ ล้วนมีความแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิต ลักษณะนิสัย คำพูดคำจา สิ่งที่กล่าวมานี้เชื่อได้ว่าไม่มีใครที่จะถูกใจเรา และตรงใจเราซะทุกเรื่อง แต่ในวันนี้เรามีเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกท่านได้รับฟัง และเชื่อว่าคุณจะไม่โกรธใครอีกเลย เรื่องนี้มีอยู่ว่า หลวงพ่อรูปหนึ่งปลูกกล้วยไม้ในกระถางใบหนึ่ง ดูแลเอาใจใส่ด้วยความทะนุถนอม กล้วยไม้ก็แข็งแรงสวยงามยิ่งนัก วันหนึ่ง หลวงพ่อต้องออกไปธุระหลายวัน เลยฝากเณรน้อยให้ช่วยดูแล เณรน้อยก็เอาใจใส่ดูแลอย่างดี กล้วยไม้ก็ยิ่งงอกงามด้วยดี วันหนึ่ง เณรน้อยต้องออกไปธุระ ก่อนออกไปได้เอากระถางไปวางตากแดดที่ริมหน้าต่าง แต่ไม่นานก็เกิดพายุอย่างไม่คาดคิด พัดเอากระถางตกลงบนพื้นแตกกระจาย ต้นกล้วยไม้หักเละ เณรน้อยกลับมาเห็นก็ตกใจและเสียใจมาก ทั้งยังกลัวถูกหลวงพ่อตำหนิด้วย ไม่กี่วันหลวงพ่อกลับมา เณรน้อยก็บอกเล่าตามความจริง เตรียมตัวเตรียมใจรับการถูกดุด่า แต่หลวงพ่อกลับไม่ได้ว่าอะไร ทำให้เณรน้อยประหลาดใจอย่างยิ่ง เพราะหลวงพ่อรักกล้วยไม้กระถางนี้มาก หลวงพ่อเพียงยิ้มยิ้มแล้วกล่าวว่า ข้าปลูกกล้วยไม้ไม่ได้เพื่อไว้โกรธนะ คำง่ายๆ กลับกลายเป็นสัจธรรม ปลดปล่อยวางทุกสิ่งลงได้ คนเราทำงานไม่ได้เพื่อไว้โกรธกัน คนเรารักกันก็ไม่ได้เพื่อไว้โกรธกัน สิ่งที่ให้ไปแล้วเมื่อเอากลับมาไม่ได้ ก็ไม่ต้องโทษใครหรือเสียใจ ตอนมีต้องใส่ใจ ตอนเสียไปให้ปลดปลง ไม่ติดค้างใครก็พอแล้ว ถ้าคุณแค้น ชีวิตก็เต็มไปด้วยความแค้น ถ้าคุณนึกขอบคุณ ที่ใดๆ ก็เต็มไปด้วยเรื่องที่น่าขอบคุณ ถ้าคุณเติบโต การงานก็จะก้าวหน้า ไม่ใช่โลกนี้เลือกคุณ แต่คุณเป็นคนเลือกโลกใบนี้ ฉะนั้นจงอย่าโกรธลูก พ่อแม่ พี่น้อง เพื่อนร่วมงาน และทุกสรรพสิ่งในโลก จงใจกว้าง และเมตตาอุเบกขา ปล่อยวาง แค่นี้ก็สุขใจมากแล้ว หมั่นอบรมตนเองเพื่อระงับความโกรธด้วยคำสอนของพระพุทธเจ้า โดยพระมหาบุญส่วน ปุญญสิริ หากสอนใจตนเองด้วยวิธีการต่างๆแล้ว ยังไม่อาจดับเพลิงแห่งความโกรธที่ลุกไหม้เผาใจอยู่ลงได้ วิธีต่อมาให้ลองใช้วิธีอบรมใจตนเองด้วยคำสอนของพระพุทธเจ้า เช่น นึกถึงคำสอนของพระพุทธองค์ที่ทรงสอนภิกษุทั้งหลาย ว่าภิกษุทั้งหลาย หากโจรใจเหี้ยม พึงเอาเลื่อยมาเลื่อยเธอ ให้ขาดเป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่ ถ้าผู้ใดยังคิดประทุษร้ายโจรนั้นอยู่ ผู้นั้นยังหาชื่อว่าทำตามโอวาทไม่ พระองค์ทรงเตือนพวกเราว่า แม้จะถูกทำร้าย แต่ถ้าไม่โกรธ ความเจ็บนั้นจะอยู่เพียงแค่กายภายนอก แต่หากโกรธ ความเจ็บจากการถูกทำร้ายนั้นซึมลึกเข้าไป แต่หากโกรธ ความเจ็บจากการถูกทำร้ายนั้นซึมลึกเข้าไป เป็นความทรมานของจิตใจ และฝังแน่นอยู่ในใจ เป็นความเจ็บความทรมาน ข้ามภพข้ามชาติ นั่นคือความพยาบาทอาฆาต จองเวรอย่างไม่มีวันจบ เพียงไม่โกรธเท่านั้น ชีวิตก็เป็นอิสระแล้วจากการเป็นทาสของความพยาบาทจองเวร อีกพระโอวาทหนึ่ง พระองค์ตรัสไว้ว่า ผู้ใดโกรธตอบ ผู้นั้นเลวกว่าผู้โกรธก่อน ผู้ไม่โกรธตอบ ชื่อว่าเป็นผู้ชนะสงครามที่ชนะได้โดยยาก ผู้ที่รู้ว่าคนอื่นโกรธตัวแล้ว แต่ส่วนตนเป็นผู้มีสติสงบเสงี่ยมอยู่ ชื่อว่าประพฤติตนเป็นประโยชน์แก่คนทั้งสองฝ่าย คือทั้งแก่ตนและแก่ผู้อื่น พระพุทธองค์ทรงสอนไม่ให้ตอบโต้คนที่กำลังโกรธอยู่ด้วยการโกรธตอบ แต่ทรงสอนให้อภัย ให้รีบดับความโกรธในใจของตนนั้นลงเสีย เป็นที่พึ่งแก่ตน ทั้งยังเป็นที่พึ่งแก่คนอื่นได้ด้วย เพราะเมื่อเราไม่โกรธตอบ ไม่ทะเลาะตอบ ก็เหมือนไม่ยื่นมือออกไปรับการปรบของเขา เสียงปรบมือก็ไม่มี ปรบมือข้างเดียวย่อมไม่ดัง เมื่อไม่มีคู่ทะเลาะด้วย ไม่ช้าเขาก็เย็นลงได้ อย่าเป็นนักเสียสละไม่เข้าท่า ที่จะขอเย็นเป็นคนสุดท้าย หลังจากคนอื่นๆเย็นลงแล้ว มีคำสอนของพระพุทธองค์ที่ควรนำมาอบรมตนอีก เช่น คำสอนที่อุปมาคนขี้โกรธว่า เหมือนกับดุ้นฟืนเผาผีที่ไฟติดทั้งสองข้าง ตรงกลางเปื้อนคูด จะจับข้างในของปลายทั้งสอง ก็ล้วนแต่ร้อน จะจับตรงกลางก็เปื้อน หมายความว่า คนขี้โกรธเป็นคนที่คบยาก ใครที่คบด้วยต้องคอยระวังตัวอยู่เสมอ จะทำอะไรหรือจะพูดอะไร ต้องคิดแล้วคิดอีก เกรงว่าจะทำให้เขาโกรธ อีกประการหนึ่ง คนขี้โกรธมักเป็นคนเข้าใจอะไรได้ยาก ต่อให้พยายามอธิบายอย่างไรก็ไม่รับฟัง ใครสอนก็ไม่ได้ เขาจึงเป็นคนไม่มีเหตุผล เป็นคนที่ไม่ยอมใคร เอาแต่ใจตัวเอง จึงเป็นคนที่ผู้อื่นคบด้วยลำบาก อยู่ด้วยยาก เอาใจไม่ถูก หรือจะหมั่นเตือนตนให้นึกถึงความปรารถนาเจ็ดประการของคนในเวลาโกรธกัน ที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ดังต่อไปนี้ 1. อโหวตายัง ทุพพันโนอัสสะ อยากให้คนที่ตนโกรธนั้นเป็นคนมีผิวพรรณหน้าทุเรศทุรัง 2. อโหวตายัง ทุกขังเสยยะ ไม่ปรารถนาให้อีกฝ่ายอยู่เย็นเป็นสุข แต่ต้องการให้เขาอยู่ร้อนนอนทุกข์ ประสบแต่วิบากกรรมเลวร้ายตลอดชีวิต 3. ณปะจุตโถ เสยยะ ไม่ปรารถนาเห็นความสำเร็จของกันและกัน ความปรารถนาในอารมณ์ตอนนั้น คืออยากเห็นอีกฝ่ายประสบแต่ความพินาศย่อยยับเสียหาย ณโภควาอัสสะ ไม่ปรารถนาเห็นความเจริญของกัน อยากเห็นแต่ความเสื่อมทรัพย์อับโชคแห่งกัน ไม่ว่าจะลงทุนอะไร หวังให้เขาพบแต่การขาดทุนสูญกำไร กลายเป็นคนสิ้นเนื้อประดาตัว ไม่มีแม้แต่หลังคาจะคุ้มกะลาหัว นั่นแหละจึงจะเป็นความสุข 5. นยสวา อัสสะ ไม่ปรารถนาจะเห็นอีกฝ่ายมีเกียรติยศชื่อเสียง เป็นที่ชื่นชอบยอมรับของใครๆ ต่างฝ่ายต่างอยากเห็นกันและกัน เป็นที่อับอายขายหน้าของคนทั่วไป 6. นมิตวา อัสสะ ไม่ปรารถนาจะเห็นอีกฝ่ายเป็นที่รักของใคร สิ่งที่อยากเห็นคือ ให้เขาเป็นคนที่คนทั้งหลายพากันรังเกียจชิงชัง ไม่มีใครอยากคบค้าสมาคม เป็นเพื่อน หรือร่วมหุ้นธุรกิจด้วย 7. นกายสะเพทา ปะรังมะระนาคุสติง สักขังโลกัง อุปัชเชยะ อยากให้คนที่ตนโกรธนั้น แม้ตายไปก็จงตกนรกหมกไหม้ ไม่มีสวรรค์ชั้นใดๆ เปิดประตูต้อนรับ ไปไหนมาไหน ขอให้มีแต่ภยันตรายเกิดขึ้น จึงมักจะได้ยินคำสาปแช่งในทำนองนี้อยู่บ่อยๆ จากคนที่โกรธกัน ทั้งหมดนี้คือความปรารถนาในใจของคนที่โกรธเกลียดกัน อยากให้เกิดขึ้นแก่กันและกัน ดังนั้นเวลามีใครมาทำให้โกรธ อย่ารีบโกรธเป็นฟืนเป็นไฟไปตามที่เขาตั้งใจยั่วยุ อย่าให้ความรู้สึกว่าเจ็บใจจัง มันทำให้ฉันโกรธ มาทำให้เขาคนนั้นสมความปรารถนา ถามใจดูว่า ยินดีจะรับยาพิษที่มีคนยื่นมาให้ด้วยประสงค์คิดร้าย เอามาดื่มกินหรือไม่ ยินดีจะรับก้อนถ่านไฟร้อนๆ ที่มีคนยื่นให้มาด้วยประสงค์ร้าย เอามาวางไว้บนหัวของตัวเองหรือไม่ ยินดีจะลงไปคลุกตัวในหลุมคูถสกปรกเน่าเหม็น ตามคำท้าทายของเขาหรือเปล่า ยินดีจะให้ใครๆ เขาโยนก้อนหินอันหนักอึ้งลงบนบ่าอย่างไร้ความจำเป็นหรือไม่ การที่ยินยอมให้ความโกรธเกิดขึ้นในใจ โดยไม่รีบดับมันให้ทันที ซ้ำยังเติมเชื้อลงไป เร่งความโกรธให้แรงขึ้น เท่ากับว่าได้ยินยอมให้ผู้อื่นมาทำร้ายตัวเอง โดยตัวเองให้ความร่วมมือ ดังนั้นกว่าจะได้พบกับคำสอนของพระพุทธองค์ ไม่รู้ว่าเกิดแล้วตาย ตายแล้วเกิดอีกกี่ชาติ เมื่อชาตินี้มีโอกาสได้พบแล้ว อย่าพลาดที่จะรับเอามาปฏิบัติ เพื่อให้ชีวิตเข้าถึงรสพระธรรม ปฏิบัติได้ไม่มากก็เอาแค่เรื่องความโกรธอย่างเดียวก่อน แม้จะดับกิเลสได้ไม่ทั้งหมด ขอเพียงแค่ให้ใจสงบได้ ไม่ถูกความโกรธเผาลน ก็เป็นลาภอันประเสริฐแล้ว สำหรับมนุษย์ผู้ยังมีสติปัญญาต้อยต่ำอยู่เช่นตัวเรา สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์กล่าวไว้ว่า พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งเมตตา เพราะชาวพุทธจะได้รับการสั่งสอนให้มีเมตตากรุณา ให้ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น ด้วยกาย วาจา และมีจิตใจปรารถนาดี อย่างไรก็ตาม ความเมตตาก็มีคู่ปรับสำคัญอย่างหนึ่งคือความโกรธ ความโกรธเป็นศัตรูที่คอยขัดขวางไม่ให้เกิดเมตตาขึ้น คนบางคนเป็นผู้มักโกรธ โกรธง่าย และพอโกรธขึ้นมาแล้ว ก็ต้องทำอะไรรุนแรงออกไป ทำให้เกิดความเสียหาย ถ้าทำอะไรไม่ได้ ก็หงุดหงิดทรมานใจตัวเอง ในเวลานั้น ความเมตตาจะหลบหาย ไม่รู้ว่าไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหน ไม่ยอมปรากฏให้เห็น เราจึงควรรู้ให้เท่าทันจิต เพื่อหยุดความโกรธให้ทัน ก่อนที่ความโกรธจะเริ่มแสดงออกทางสีหน้า การกระทำและคำพูดต่อไป บางคนพอโกรธเข้า จากคนดีๆ ก็กลายเป็นผีบ้า ขี้วีนขี้เหวี่ยง หรือบางคนก็ยั้งอารมณ์ไม่อยู่ ถึงขั้นลงไม้ลงมือให้อีกฝ่ายบาดเจ็บหรือเสียชีวิตไปเลยก็มี อย่างที่เราพบเห็นกันบ่อยๆ ดังนั้นความโกรธจึงไม่เป็นผลดีกับใคร นอกจากมีแต่เสียกับเสีย และวันนี้เราก็มีบทสวดมนต์ที่ขอแนะนำเพื่อใช้รับมือกับความโกรธ คือบทแผ่อุเบกขา เพื่อปรับใจของเราให้เป็นกลาง ไม่เอนเอียงไปทางใดทางหนึ่ง ซึ่งจะช่วยขจัดความหงุดหงิด ขัดเคืองใจให้เบาลงได้ บทขอขมากรรม บทสวดขออโหสิกรรมก่อนนอนทุกคืน วิธีสวดบทขอขมากรรมนี้ ให้อธิษฐานหน้าพระพุทธรูป หรือสวดก่อนนอน หรือจะแผ่เมตตา ท่องก่อนนอน หรือหลังนั่งสมาธิก็ได้ค่ะ Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, ukāsa dvārattayena kataṃ.
บทแผ่อุเบกขา Kammassakā kammadāyādā kammayonī kammabandhu kammapaṭisaraṇā. Yaṃ kammaṃ karissāma kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissāma. พวกเราทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน เราเป็นทายาทผู้รับผลแห่งกรรม เราเป็นผู้เกิดมาแต่กรรม เราเป็นเผ่าพันธุ์แห่งกรรม เรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือบาป เราจะได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป พระคาถาบทที่เลือกมานี้ นอกจากจะมีความสั้นกระชับ สามารถท่องได้ในระยะเวลาอันรวดเร็ว เพื่อดับความโกรธอย่างทันท่วงทีแล้ว ความหมายของบทสวดยังมุ่งเน้นให้เราเข้าใจถึงความเป็นจริง ที่ทุกชีวิตไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ นั่นก็คือ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถลดความโกรธที่มีต่อผู้อื่นได้ง่ายขึ้น อีกหนึ่งพระคาถา คือบทพิจารณาสังขาร ซึ่งกล่าวถึงหลักไตรลักษณ์ คืออาการสามอย่างที่เป็นธรรมชาติของสรรพสิ่ง ได้แก่ อนิจจัง ไม่เที่ยง ทุกขัง เป็นทุกข์ และอนัตตา ไม่ใช่ตัวตน ซึ่งพระคาถาทั้งสองบทที่เลือกมานี้ คือพระคาถาที่จะเตือนใจเราเรื่องไตรลักษณ์ได้ดี บทพิจารณาสังขาร Sabbe saṅkhārā aniccā. สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรม นามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป Sabbe saṅkhārā dukkhā. สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรม ทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป Sabbe dhammā anattā. สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขาร ทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัวของเรา Adhuvaṃ jīvitaṃ. ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน Dhuvaṃ maraṇaṃ. ความตายเป็นของยั่งยืน Avassaṃ mayā maritabbaṃ. อันเราจะพึงตายเป็นแท้ Maraṇapariyosānaṃ me jīvitaṃ. ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุด Jīvitaṃ me aniyataṃ vata.
ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง ควรที่จะสังเวช เมื่อรู้ตัวว่าเริ่มรู้สึกโกรธ หากทำได้ เราควรจะเดินออกจากสถานการณ์นั้นก่อน แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ จำเป็นต้องอยู่ในสถานการณ์นั้นต่อไป ให้ลองสวดพระคาถาที่แนะนำนี้ เพื่อดึงใจของเราออกจากเรื่องที่โกรธ และเรียกสติสร้างปัญญาให้ตัวเอง อารมณ์โกรธที่มีก็จะค่อยๆผ่อนลง และอาจกลายเป็นศูนย์ก็เป็นได้ค่ะ นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ